รอ เอฟ ห้า ก่อนครับ ประมาณสองอาทิตย์ รอแป๊บ
<laughs> ผมยังสลัมเลย
เหลือเจ้าอยู่ไหน
เออแล้วมันจะดูยังไงว่า
โอ้มาวริกโอ้ ทำไมเดือดจังครับ
ลองลองหลบดูนะ
โอ้โหอะไรนะครับนั่นนะอะไรนั่นนะครับมันคืออะไรครับนั่นนะ มันคือมันคืออะไรครับ หลบไงครับหลบไง
ใช้เซนส์ของพี่ในการหลบ
โอ้โห มานี่โอ้ โอ้ ขอเซตหยอดได้ไหมฮะ ขวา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 เพียบ ขามัน แกตายแล้วมาเลย
แม่ลงแล้วเดิมพัน
เฮ้ยกระสุนหมดมาทำไงดีวะนี่ไง
กระสุนหมดอ่ะ
กระบาด นี่ไงแกตายเร็ว นี่กูฆ่ามาเวลิกโชว์นี่นี่นี่เดี๋ยวมันก็ล่วงใช่ไหมเดี๋ยวดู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 มาเวลิกเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูสกอร์เลย
มันไม่ล่วงสักทีละ
เออเดี๋ยวล่วงพี่รอก่อน เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ตายแล้ว
ไม่แกบอกแล้ว
แกบอกแล้วฮะ มาวลิกตายแล้ว
เสร็จละมาเวลิกแกตายแล้ว
มาวลิกแกโดนสัญญาแล้ว
เออเออเอาอะเอาอะ
โคตรเล้าใจเลยว่ะ
โดนสัญญาไปเรียบร้อย
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ใช้ได้ใช้ได้
พูดหลัง
เฮ้ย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  กูไปแย่งคิวเพื่อนเฉยเลยไอ้เหี้ย ตุ้ม ขอให้โชคดี อืมแลกกันดิครับ ล่วงครับล่วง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  ล่วง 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 นะแกตายแล้วมาวลิก
แม่งดูรถกูสนุกเท่มากเลยเว้ย
โอ้โหแม่งมีคนทำเข้าบ้าน ล่วงไม่มึงล่วงไม่มึง
รู้เปล่าว่าไอ้ลำนั้นไอ้ลำนั้น บอกแล้ว ไอ้ลำนั้นถ้ามันทำทำถ้ามันทำเข้าบ้านแล้วมันจะนิ่ง
nice cover ยังไง ของข้า
ไป
นู่น
เปิดเบิร์นเบิร์นเบิร์นฟิวอะ
นำหน้า
ไม่ใช่ว่ามีฟีนิกซ์มาหากูแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
วอวอทัวร์ค่าทอมแคท
ตัวตัวที่ไม่
ไอเชี่ย
คอนเทนต์เลย
ไอเชี่ยแม่ง
คอนเทนต์
เออเออตาย
อ่ะ
เปิด เปิดตัวเปิดตัวพื้นพื้นใส่เอสพี
ตำนานตำนานใหม่ได้จบแล้วพี่
ไอ้เหี้ยมึงโคตรเหี้ยเลยมึงตอนแรกมึงก็โคตรหล่อเลยค่ะทอมแคทได้แล้วแบบจู่ๆก็ตาย
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
เอ่ออันนี้ขออนุญาตดู replay ย้อนหลังนะครับว่าเออรุ่นน้องคนนี้เขาเล่นยังไง เกิดอะไรขึ้นในจังหวะนั้น เขาเจออะไรเราจะมาพิสูจน์กันนะครับ ตอนนี้เขาก็ แบกระเบิดพร้อมที่จะไปถล่มฐานด้านหน้า นะครับเจอแล้วนะฮะ มาแล้วฮะ เข้าไปแล้วฮะ จะทิ้งแล้วครับ ตอนนี้ยังไม่เจอ เอฟ สิบสี่ Tomcat แถวนี้ เอาละฮะ ชืบจรวดมาครับจรวดมา มีจรวด missile มา ทิ้งไปแล้วครับ ตุ้มเรียบร้อยฮะ เอฟ สิบสี่ ด้านหน้า เอาไงครับ โอ้โหยิงแสกหน้าอย่างนี้ครับอือหือ หายไปเรียบร้อยครับ เอาเรื่อง ยิงแสกหน้าแบบนี้เลยฮะ โอ้โหไม่ธรรมดานะมา โอเคก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมกันมานะครับแล้วก็สดุดีให้แก่ นายทหารท่านนี้ด้วยนะครับด้วยความกล้าของเขาที่จะเผชิญหน้ากับศัตรูโดยไม่หวั่นเกรงขอนับถือมาณที่นี้
โคตรเร้าใจเลยว่ะ